อ่าวันนี้เป็นคลิปที่ 2 ติดต่อกัน เราจะมาว่ากันถึงบัดดี้ไฟท์เพิ่งออกภาค S หรือว่าภาคเอหรือว่าภาคคินตามสะดวกเลยนะครับ นี่เลยตัวนี้ นี่เลยครับ S
สไลด์
ขีด TD 0 2ของสตาร์อะ ข้างหลังมีอะไรบ้างอ่านซิฮิวอืม
ก็จะมีชุดการ์ดพร้อมเล่นของแคนไอยของเวอร์
แคนที่แล้วเวอร์
เวอร์สตาร์ดราก้อนเวิร์ห้าสิบสองใบครับสำหรับผู้เล่นหนึ่งคน
อืมอันนี้คือกล่องพร้อมเล่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าว่า ก่อนพี่จะรีวิวมีอะไรบ้างย้ำนะครับ วันนี้มีกฎใหม่ซึ่งทางเขาเรียกอะไรเดียใครประกาศวะ
ไทย
มันมันไม่ใช่เพจอะนะ
บัดดี้
อ่าก็คิด
มันก็
ไทยบัดดี้คิดดิคิด
อย่างคิดก็ต้องรวมรวมว่าคิด
มันก็ไม่ใช่คิดให้คิดนะมันเป็นการนั่งคุยสองคนพี่เดย์กับ
The Soup
กับเดอะซุปอะไรเนี่ยก็ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ก็คงจะค่อนข้างชัวร์ครับ
ไก่สกัด
แต่ว่าพี่ยังไม่เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะ พี่ก็นั่งฟังแล้วเขาไลฟ์มาอ่ากฎใหม่คืออะไรเฮล
การจั่วการ์ดตามปกติแล้วบัดดี้ไฟเนี่ยผู้เล่นที่เริ่มก่อนเนี่ยจะไม่ได้จั่วการ์ดต้องทำได้แค่
อีกที
charge and draw อย่างเดียว แต่ตอนนี้จะได้จั่ว
แล้วก็ตายไปใช่ป่ะ
ตอนตอนนี้จะได้จั่วการ์ดแล้วจั่วแล้วก็ค่อย charge and draw อ่าก็จะเป็นการ
แหมแล้วจบก็คือเพิ่มใบหนึ่งแหละ
ลดการเสียเปรียบของคนที่เริ่มก่อน เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากเริ่มหลัง
อืม
นี่ก็อาจจะมีคนที่อยากเริ่มก่อนมาแล้ว
อะแล้วอีกกฎหนึ่งเกี่ยวกับการใช้การ์ดเคาน์เตอร์
อ่ากฎการใช้เคาน์เตอร์ เมื่อก่อนเนี่ยใช้เคาน์เตอร์จะใช้ได้แค่ทีละใบ ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งการต่อสู้ สมมติคู่ต่อสู้เราตีไปคู่ต่อสู้ใช้โล่มา เราใช้ยกเลิกเวทปุ๊บการโจมตีจะเข้าไปเลย
อ่า นี่คือใช้คนละใบแล้วจบ
อ่า
แต่ของใหม่
ของใหม่
พอพอพี่ฮิวตีไปคู่ต่อสู้ใช้โล่พี่ฮิวใช้ใช้หักล้างอายกเลิกเวทไอคนใช้โล่มันไล่โล่มาใหม่ได้เว้ย
ยกเลิกเวทอ่ายกเลิกเวท อ่า ก็คือสามารถใช้เคาน์เตอร์ได้
อะเคาน์เตอร์นั่นแหละใช้ได้หมดแหละ
หนึ่งการต่อสู้ใช้กี่ครั้งก็ได้
ถ้าเกิดใช้โล่มาอีกพี่ฮิวหักเวทอีกอะมาได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณนี้นะ อะตอนนี้เรามาว่ากันถึง การ์ดตัวนี้ดีกว่ามาอ่าอ่าน skill ให้ฟัง นี่เลย
อ่า ตัวนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ
นี่ให้มาห้าใบนะครับ
ความสามารถ Galaxy F หรือ Galaxy Formation หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลาง
เฮ้ยอย่าแตะ
และช่องซ้าย และเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ
ไม่ชัดเลยนะ
power บวกหนึ่งหมื่น
ถ้าแตะต้องแตะตลอดเลยคราวเนี้ย อืม อ่า มันมีมือขยันมามาช่วยทำโฟกัสพี่นะครับ พี่กำลังปรับ auto อยู่คือพี่โยกเข้าโยกออกไง มันเห็นไม่ค่อยชัดมันเลยมาแตะเอานิ้วพี่เราบอกอย่าแตะไม่ทันละคราวนี้ต้องแตะมาตลอดแล้วมึงเอ้ย ไม่รู้อาจจะทำได้แต่พี่ทำทำเคยทำแล้วมันทำไม่ได้ครับ ให้ให้มัน auto เหมือนเดิมอะอะต่อไป อันนี้ให้มาสี่ใบ
อ่า
คราวนี้แตะตลอดชีวิตเลยไอ้อุ้ม
อ่าไม่อัน อันนี้ให้ อันนี้มาให้มาแค่สามนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ให้มาห้า อันนี้ให้มาแค่สาม
อ๋อเอาสามขอโทษที
ไปบัดดี้หนึ่ง
ใบนี้สามเมื่อกี้ห้าเป็น buddy ด้วย
อ่า
เมื่อกี้ตัวหน้ากล่องให้ฟอยล์มาด้วยใบหนึ่งอะ
ตัวนี้นะไซส์สองเมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดเบลสุดจากกองเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย แล้วก็มี double attack อ่า แค่นั้นเอง
แค่นั้นนะ
ใช่แล้ว
นะแต่ตลอดชีวิตละมึงเอ้ยชีวิตรันทดอ่าสามใบต่อไปอีกสามใบ
อ่าชอบให้สามกันจังเว้ย
ทีนี้ไม่แตะล่ะ ไม่ต้องแล้ว
<laughs> จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามในช่องกลาง ช่องกลางเท่านั้นนะ หากสวมใส่ item อยู่เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็มีความสามารถ soulguard
มีความสามารถโซกาด้วยใส่มาให้มาสามใบ
ครับ
ต่อไปสามใบเหมือนกันเป็นไซส์หนึ่ง
อ่า ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายของเรา การ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่งและ penetrate อ่า penetrate ก็คือ
ง่ายๆ ต้องช่องซ้ายนะ
อ่าครับ
ช่องซ้าย
penetrate ก็คือทำลาย monster ในช่องกลางเขาได้ก็จะสร้างความเสียหายใส่
อืมน้องๆถามมาหลายคนเหมือนกัน
เขาตามพลัง ของ critical
น้องๆที่หัดเล่นก็ penetrate นะพี่อธิบายไปหลายรอบแล้ว
อ่า ต่อไป เมื่อการนี้
ให้มาสองใบนะใบเนี้ย
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ item มังกรทรงกลมฟ้าไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือ ก็คือเอา
แค่นั้นสั้น
เอาของมา reuse นั่นเอง เอามาใช้ใหม่
ๆ อืม เราทำ combo ให้ดูแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าต่อไปใบนี้ให้สี่ใบเลย
ใบนี้เมื่อการนี้โจมตี หากการนี้อยู่ในช่องซ้ายทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ แค่นั้นเอง
ง่ายๆเลยอยู่ซ้ายทำลายโป้งหนึ่งให้มาสี่ใบนะครับลูกเนี่ยน้องๆเขาจะปวดตาแล้วเนี่ยไอ้อมนี่เร็วมาก
ง่ายๆเลย
อะ
หวังดีครับแต่การส่งร้ายแทน
ต่อไปใบนี้ก็เป็นวานิลาไซส์ศูนย์เกตอ่าไซส์ศูนย์ไม่มี
มี double click ด้วยนะ มี double click ด้วยนะ ดูมัน double click หน้าจอพี่อีก
ไม่มีความสามารถนะใบนี้
อ้าววานิลาง่ายๆสามใบสี่ใบเลย
วานิลา ช็อกโกแลตได้ไหม
ต่อไป
ต่อไป เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นในสนามนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ก็คือตัวเพิ่มทรัพยากรชาร์จ gauge
อืม ให้มาสามใบนะ ต่อไป
อ่าเป็นการ์ดเวทแล้วคำประกาศพยากรณ์รายการนี้ได้
ให้มากี่ใบเนี่ย
อันนี้ให้มาสามใบ
สามใบนะคำพยาพยากรณ์เนี่ย
รายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นจ่ายสอง
คำประกาศ
gauge เราจะรับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดสองใบ สามารถใช้ไอ้เจ้าเนี่ย ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อ turn
ครั้งละ turn นะไม่ใช่เกมนะ
โอ้
ครั้งละ turn นะครับ ถ้ามีสองใบใน turn เดียวใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่
ก็เพราะว่ามันบอกว่า
turn ละครั้ง เธอใช้ได้แค่ turn ละครั้ง
turn ละครั้งอ่านี่เลยอาวุธทรงกลมเรา กลมดิกมาเลย ว่าไงให้มาสองใบนะครับ ว่าไง
เมื่อการนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster มังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางเรา เมื่อการนี้โจมตีหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางและช่องซ้ายทำลาย monster สนามคู่แข่งหนึ่งใบ อ่าก็เน้นเน้นช่องซ้ายกับช่องขวา เอ้ยช่องซ้ายกับช่องกลาง
อืม ต่อไปให้มาสองใบนะทรงกลมอะ อะ ต่อไปสี่ใบเลยตัวนี้ไหนดูที่เก่งไหม
ใบนี้ก็จดหมายเวียนศึกทำนายพิทักษ์รักษา
ชนไม้เวียน
ชื่อมันดูลิเกลิเก เคาน์เตอร์เรื่อง monster มังกรทรงกลมฟ้าที่กำลังต่อสู้อยู่หนึ่งใบ และจนจบการต่อสู้นี้ การนั้นได้รับ power บวก3,000 defense บวก3,000 และ counter attack counter attack ก็คือถ้าเกิดว่าเขาตีเรามาไม่ตายแล้ว เขาก็จะโดนเราโจมตีสวนกลับไป
คือเขาถ้าเขาตีเราเราไม่ตายคือเขาตาย
ถ้าเกิด อ่าก็ก็ต้องวัดพลังกันอีกรอบ
โดยประมาณโดยประมาณ
คือวัดพลังโจมตีเรากับพลังป้องกันเขา
อืม
ถ้ามากกว่าแล้วเขาก็จะตาย
ก็คือวัดพลังแหละถ้าเรามากกว่าเขาตายเลย มันเหมือนการ์ดไทยบางอย่างนะครับ
อ่า ต่อไปจดหมายเวียนอีกแล้วศาสตร์ทำนายเสริมพลัง
เวียงเวียงกันทั้งบริษัท
รายการนี้ได้เมื่อบน
อืม
รายการนี้ได้เมื่อบนสามเรามีมังกรทรงกลมไฟเท่านั้น เคาน์เตอร์นำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ช่อง gauge และจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวกสามพัน
บวกสามพัน
ใส่สี่อะไม่เป็นไร
ใส่สีเลยฮะอุ้มอ่า
เฮ้ยใส่ซีนะ
ให้มากี่ใบเนี่ยให้มาสามนี่โลใช่ไหมเนี่ย
โล
มาโลเขาว่าไง
โลจังไดก็บอลูมามาบาเลียรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้นเคาน์เตอร์หากโจมตี หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้นง่ายๆ ใช้ง่าย
อ๋อถ้ามี link attack อะ
ๆ ถ้า link attack ก็ป้องกันไม่ได้
เออ
แต่ส่วนใหญ่ link attack มันก็เขาก็จะเสี่ยงไง เพราะถ้าใช้โล่ปกติเนี่ย link attack มาเขาตีมาสองทีกันไปปุ๊บเหมือนก็ว่าเสียไปเลยสองตัว แทนที่จะใช้โล่สองใบกันสองตัว
อืมเอาต่อไป ให้มาสี่ใบเลยนี่ดูสิ
อ่า ต่อไป เครื่องทำนาย Star Pendulum การนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster ทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางเราก็สั้นแค่นี้แหละ
อืมมันวางดิ โอ้ยไอ้แว่นเอ้ยอ่า
อ้าวผิดแล้ว
แล้วก็แฟกนะครับ แฟกอันสวยงามของเก่ากึก <laughs> เฮ้ย มันมีสีมาข้างบนใช่ไหม สีพวกนี้นะ
เยอะ
หรือเปล่าวะจำไม่ได้วะอะ ต่อไปไม้ตายสุดโหดหรือเปล่าสี่ใบเลย ให้มาสี่ใบ
Shining Try Star รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต 3 หน่วยหรือต่ำกว่า โดยที่เรามี monster มังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางและซ้าย และเราสวมใส่ item มังกรฟ้าอยู่เท่านั้น จ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 3 หน่วย ก็ถือว่าจ่ายถูกจ่ายน้อยมาก
อืม
2 หน่วยเอง
นี้เราต้องจัดเด็กให้ดูไหม
อ่าไม่ต้องอ่าครับ
ไม่ต้องนะง่ายๆนะทีดี ซื้อสองกล่อง อะถ้าเกิดซื้อสองกล่องทำไงเอาตัวไหนใส่ตัวไหนเต็มมั่ง
ก็อันนี้ก็ต้องใส่เต็มให้มาห้าอยู่แล้ว
อันนี้คือใส่เต็มอะไรอีก
ครับ อ่าพวกที่ต้องอยู่ในช่องซ้ายมี skill เนี่ย อันนี้อย่างไอตัวนี้ตัว search
อ่าใส่เต็ม
กับ อ่า กับไอตัวเนี้ย
สี่ใบนะเต็มคือสี่ใบนะถ้าซื้อสองกล่อง
ใช่ ครับ
ตัวนี้ตัวนี้นี่ด้วยป่ะ
อ่า item ตัวนี้เก่งใส่สี่ใบ
นี่ แล้วตัวไหนอีก
อ่า แล้วก็เนี่ยโล่โล่ก็ต้องใส่สี่
ที่จะเป็นจะต้องสี่ อ่าสี่
ไอใบนี้ใบใบนี้ก็เก่งที่อมบอก
ไม่ตายก็แล้วแต่เรานะสองสี่ใบแล้วแต่ชอบใช่ไหมแล้วตัวนี้อีกสี่ก็เนี่ยที่เหลือก็ไปปรับเปลี่ยนเอานะครับ
อ่า ก็จะประมาณนี้
ก็ก็เกินครึ่งแล้วที่เหลือก็ชอบแบบไหนก็ เอาแบบนั้นไปมันเป็นแค่
แนวทาง
อืมเป็นแนวทางว่าเราจะจัดยังไง แต่ก็จัดไม่ยากหรอกทีดี เอาละครับ วันนี้ก็จบกันด้วยกล่องนี้นะครับ S ขีด TD 0 2 Star อย่าลืมนะครับ ใต้ลิงก์นี้นะใต้คลิปนี้นะครับ พี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ลิงก์ร้านพี่นะครับ เข้าไปร้านพี่แล้วก็ search ตัว S Superman ครับ S ขีด TD 0 1 ก็ได้ เดี๋ยวมันขึ้นมาหมดเลยครับ ขึ้นให้ดู 3 ตัวเอาวันนี้ก็ไปกัน ลากันด้วยภาพค้างนี่เลยไปแล้วครับ บ๊ายบาย.